ชนาธิปเผยเหตุโดนดร็อปยาวกับฟรอนตาเล่ในศึกเจลีก เข้าใจได้ ชนาธิป สรงกระสินธ์เข้าใจสถานการณ์หลังจากโดนดร็อปจากคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไม่มีโอกาสได้ลงสนามในสามเกมหลังสุดแม้แต่นาทีเดียวพร้อมรับเมื่อพลาดก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ หลังจากที่ดาวเตะทีมชาติไทยอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ลงเล่นในศึกเจลีกนัดล่าสุดเกมเยือนอวิสป้าฟุกุโอกะเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาที่บุกชนะ สี่ต่อหนึ่ง ซึ่งเขาลงตัวจริงเล่นในครึ่งแรกก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกจากนั้นอีกสามนัดต่อมาเขาก็ไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยแม้ชื่อในสำรองก็ยังไม่มีล่าสุด YouTube ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดได้เผยถึงการพูดคุยกับเจ้าเจในสาเหตุของการชวดลงสนามไว้ว่าเจชนาธิป สรงกระสินธ์บอกว่า เรื่องมาจากเกมที่เล่น สี่สิบห้า นาทีกับอวิสปาจริงๆตนจะไม่มีชื่อแต่เนื่องจากแบ็คเจ็บเลยเปลี่ยนตนลงและบอกก่อนสามชั่วโมงซึ่งเจ้าเจไม่พร้อมนักและเกมนั้นเล่นยากอากาศร้อนอย่าว่าแต่ สี่สิบห้า นาทีผ่านไป ยี่สิบ นาทีรู้เลยว่าหมดแล้วจากแมตช์นั้นมาก็โดนดรอปซึ่งจริงๆร่างกายสมบูรณ์แต่การโดนดรอปครั้งนี้ไม่เป็นไรเข้าใจได้ว่าเป็นทีมใหญ่การแข่งขันสูงเมื่อพลาดไปแล้วก็เหมือนทำนาฬิกาตกน้ำต้องไปเริ่มต้นกันใหม่ ทั้งนี้ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดยังระบุว่าจากที่คุยกันเจ้าเจยังน้ำเสียงดีพร้อมที่จะสู้ไม่งอแงรู้ตัวเองว่าวันนั้นพลาดและจึงหาโอกาสกลับมายาก สำหรับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ตอนนี้อยู่อันดับสามเตะ ยี่สิบหก นัดมี สี่สิบเก้า แต้มตามหลังซานเฟรเช่ฮิโรชิมาจากฝูงอยู่หนึ่งแต้มที่เตะไป ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบ แต้มและโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ยี่สิบห้า นัดมี สี่สิบเก้า แต้มโดยนัดต่อไปของคาวาซากิ ฟรอนตาเล่จะเปิดบ้านพบจ่าฝูงซานเฟรเช่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ สิบ กันยายน